พี่น้องบรรยากาศผู้ใดผู้ใดผู้ใด
มึงเสียงผู้เดียว
เออผู้ใดบู๊ถึงสุขคน
ไปยังกันนะ
ปลาตะเพียนนู้นจึ๊ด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 
ข้าวต้น ข้าวที่น่ะ ของอัน พญายัน
ใส่ของอาบุรี
แดงแดงดึงยังยังมึง
โอ้นั่นว่ะ โอ้ เอาไปละยกแม่ เออเอาเลยเอาเลย เพราะว่าโดนเมื่อไหร่มันอันนี้ นั่นเห็นไหม พี่น้องลงป่ากุดข่าจ้ะบ่อกุดข่านี่ คุณ อุ้ย เบิ่ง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  เบิ่ง
มันเฉียวนี่คือไม่มีปลาข้าว
เดี๋ยวนี้พ่อในมาหอด เอา พูดน่ะ ปาด เอาตาก็บ่
โอ้ยเที่ยง
ยังเอียงจะไปดึง
มันเป็กอยู่ข้างข้างนั้นกันเด้อ
เออเอาเอาพ่อเบิดก็เอาไหม
เอาลูกน้ำอีกหน่อย
เอา เจ้าก็ว่างเห็นไหมทั้งนั้น เออ เอาไหมมันใส่ โอ้ยแต่อ่อนซ่อนพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน
นะครับ
หลายคักปีนี้โอ้โอ้ผู้ใดบ่เฮ็ดเสียใจ ไม่ใช่ต้อยนี่ล่ะบ่เฮ็ด เอา
ลงเลย
เอาลงลง อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนในหลายค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสะดุ้งนั่นเบิ่งสะดุ้งนั่น
ได้ขาเดี๋ยวมาเพียงก็บทนะครับคนที่บอกไปแล้ว
เบิ่งสะดุ้งนั่น อ่อนซ่อนค่ะอ่อนซ่อนแน่มึงน้ำกันหน่อยนึงเนาะ
น้ำเพียงจะแหละ
อื้อ
ก็ว่าอยู่คือบ่มาเฮ็ดคือบ่มาเฮ็ด
เออโอ้ยโอ้ย
เขาเซาเขากะจีเป็นห้าร้อยพอดี
สิ
ซื้อบัตรสามร้อยเนาะ
เออ แต่มันก็ได้คุ้มค่าได้ล่ะ เออเพิ่นน่ะ
อืม
เออเอออยู่เทั้งฟ้าเหมือนติ เออ กูกองจ้องอยู่ติ อืมพวกน่ะด่างนั่นมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย
เอาพวกนี้เอาพวกไหนไปสักปลาข้าว กันมิ้วขายมาขายกันด้วยกันเด้อ
อู้ยสุดยอดสุดยอดมาเบิ่งนะพี่น้องกระโพดกระโพดเบิ่งเนี่ย ถือค่ากระถือเนี่ย
มาเลยมา
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ฮัม ยกเลยยกเลย
ยกไปใต้ยกรัดแม่น
ยกยกพูดอะพูดอะ อู้ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพูดอะพูดอะเอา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  พูดอะพูดอะอู้ย สุดยอดเลยลองดู
เฮ้ยเอาแล้วใต้ พุ่นใต้เดี๋ยวมาเข้า
เฮ้ย
สามร้อยนะครับเนาะ
ว้า เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เอาเอาใส่น้ำพุ่นลุงตักสองเทีย
ครับ เขาเขาได้ที่มาตีกัน
สองเทีย
เอาไปได้ เข้าแล้วเนาะ
เขาจะมาอยู่
เอา
ใจเย็น
ตัวใหญ่ๆแล้วบ่
อืม
เป็นน่ะ เอา
เจ้าอย่าไปใช้ได้อยู่ใกล้ๆเฮานี่นะ
ปีหน้านี่ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดเนาะพ่อลุงเนาะ
มันจะไหนเที่ยกันง่าย
นี่ก็เฮ็ด
เออ ปวดพ่อแล้ว
ปลาข้าวปลาตอง
เออ
ตองคือปลาขาวเอาเอาสั้นมา
ขอให้ข้ามไปดีนะครับเด้อ น้ำมาเนาะผู้ใดในป่าข้าวป่าเพิ่งกับมาบอกคณะกรรมการเด้อ
เอา เอาลงหันลงเลย
มา พระเยซูสันเพิ่นว่า
ลงเลยลงเลย
รับบ้าน
อืม
เอ้ยเพราะว่าคุณพ่อแบบมันสูงก็ดีคือกันเพิ่นว่าเอาบ้านด้วยกันไปนี่หว่า
โอ้ พุ่นน่ะ กัน
ไปใส่โอ้นี่
ว่าที่เขาได้รับประกาศรวมเลยเพิ่น
โอ้บนผ่านแล้วบ่
กันแล้วบ่บอกไปข้อยก็บ่เบิ่งข้อยข้าจะไปเบิ่งหมู่
มันข้าเบิ่งแนวอื่นเนาะ
เออ
มันก็หลายแนวเบิ่งเว้ย
ใส่ที่เป็นเที่ยวเหรอ
โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งนะเบิ่งเบิ่งด่างนั่นเบิ่งด่างนั่นพูดอ่ะ
ต้องมาแบบ คือว่าปลาน้องห้องในปลา แต่ปลาปล่อยกับแมนปลาธรรมชาติกับแมนนะครับก็ว่า
ผู้ใดบ่ได้ลงเสียใจเสียใจเด้
ทุกปีทุกปีมานะครับก็จะแบบมา
อ
ปลาข้าวบ่
ปล่อยให้กัน
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เออผมประมงมากกันผมคณะปกครองของปล่อยบ่น้อยโทนนะครับเพราะว่าเป็นปลาเค็มปลาเบิ้ด
โอ
ปลาตะเพียนปลาอีสบ ปลา ปลาปลาในนะครับ
ปลา
ปลา
ปลาหนอง
บ่น้อยโทนนะครับเนาะตามทุกปีแต่ว่า
ฮะ โอ้ไป
มันถึงอยู่ว่าผู้อยู่กับให้กับผู้อยู่นะครับเนาะ
เบิ่ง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 มาลุ้นน้ำมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ป้าน้องกุดค่านี่ได้มากอีดีเด้อปีนี้เด้อบ่คือสุปี
คนบ่หลายคนไป
เออเนาะ
มาแล้วครับ
แต่ว่าคนละมันสะดุ้งใหญ่หลายคนเลยบ่มีบ่ลง
อู้ โคตรบ่อยากมาติเอายกเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ประเชิญนะ
หามยกยกยกเลย
ไอ้คุณได้ไม่ได้ครับเนี่ย
บ่ต้องตั้งโดนดอกปุ่น
เป็นของเฉยเลยเว้ย
ไม่ได้ครับเนี่ย
อืมปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้ออกตัวนี้
ปุ่น
เนี่ยเบิ้งชื่ออะไรก็ซื้อปลาได้ครับ
เอาไงคือประตูเรียล่ะพ่อลุง
ปลาไม่ได้
ปุ่นปุ่นโอ้ย
มีฉันมีตัวเรียนแล้ว
ปลาข้าวนะครับปลาข้าว
เนาะ
ปลาข้าว
ปุ่น
ปลาข้าวกำลังกำลังก็เรื่อยๆเขาบอกใคร
เอาเอาเอา ปุ่นน่ะ เอา
โอ้แล้วก็ได้เบิดทุกปลาเมื่อนี่
เอา ตักปั๊บเลย
ข้าวไม่มีขายนะครับมาขายของเรื่องการในครับเด้อปลาทุกปลานะครับก็ปลาดูปลาข้าวปลาเพิ่ง
เอา เอาอีก
เออ ครับผมครับผมเอ้า อันนี้
เอ้า
ก็จะมาขอเพลงนะครับ
เอาลงรถ
ดับตัวนี่
ขอเพลง
เออ
ขอเพลงขอเพลงปลาครับ
ปุ่นน่ะบู๊ล่ะมึงอยู่กลางไหมอยู่กลาง
ไปยังปะตอง
กลางของไผพ่อลุง
จังสิเป็นจังภูมิใจนะครับว่าการ
เอายันนี่ดิ
ว่าจะดุงเพิ่นมาลงดีไปเลย
เป็นเยี่ยการแข่งขันนี่
ฮะ
เพิ่นมาลงดี
ก็จังภูมิใจนะครับแล้วก็จังว่าโอ้
มันจะดูคนบ่ลง
เออ
บ่ได้ เออ บ่ได้มาตัวพี่ตัวน้องบ่ได้ตัวครับ
เออสะดุ้งเพิ่นมาลง ปุ่นน่ะ
ป่านี่เป็นป่าธรรมชาติส่วนมากนะครับ
อืม สุดยอดเลย
ป่าธรรมชาติส่วนมากนะครับเนาะ น้องคุกขาเฮานะครับเป็นน้องบ้านน้องเมือง
พอลงงานพอกลายไปพุ่น จักอยู่ไสหม่องใด
น้องคุกขา ผู้กับบัตรคุกขามาจะไหนจะไหนเนาะกับพ่อกับแม่
มันคือคือขึ้นมาได้
เอากับถามเขาตัว
กับพ่อยาตายายเฮาครับ นี่เป็นน้องน้องเก่าน้องแก่นะครับเนาะ
เออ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  ใช่ละใช่ละ
มันยังอีก
แต่ลูกมาพูดดี ให้เป็นลูกพ่อแม่ให้ลูกมา
จักมันเสียงห้องวิสัยแนวเว้ยช่างมัน
เนาะก็สิได้สู้คนละเนาะ เนี่ย
อีกจังน้อยจังยกเข้า
เออเนาะมัน
นั่นอย่างห่างแล้ว
เออมันจะข้างแน่แล้ว
ปลาเข้าลงแผงลงนี่บ่
<laughs> โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้อง
แต่ว่าบ่ขาดหรอก
อ่อนซ่อนหลาย
ต้นมันพอเบิ่งแล้ว
เออ ดู
ครับมาจากไหนเนาะ
คุณ
อยากให้ปลาปะครับ
บรรยากาศลงป่าน้องกุดค่าพี่น้องบู๊ยสมมักสมปรารถนาเลย
ผมต้องการนะครับเนี่ย ผู้ช่วยมาส่งมาจากที่ยุคบ้านนะ
พูดนะพูดนะ ปานข้าวตกแตกเว้ย เพิ่นสะดุ้งน้อยก็พ่อสะดุ้งน้อยมึงเนี่ย
ก็ได้ซื้อไอ้น้ำละ
สะดุ้งน้อยก็บู๊ยพูดนะ
นะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อคุณพ่อคุณแม่
จนว่ายัน
ลงป่าเมื่อนี้เห็นมีความสุขเด้อไม่ต้องซีเรียสนะครับ
เออ เพิ่น
สะดุ้งงี้สะดุ้งนอนจะว่าแหว่าฟัง
ได้สู้ขู่สู้คนเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันเป็นการกุศลเนาะพ่อแม่เนาะ
เออ
ไอ้ใช่น้องลงสู้ผู้ทุกคน เออ
ตัววันบายบายนี่ไปไหนวะ
มีความสุข ไม่ต้องซีเรียสนะครับได้บ่ได้เขาจะว่ากันอีก
นี่มันเขาสนุกที่ตายละตาย
คือว่าป่าในน้ำป่าพุ่นป่าโตนะ เออ ให้หมาก็ได้ บ่หมาก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ
ดึงดึง
มาละปัน
เนาะ
มันบ่โดนดอก
ว่านหลายแล้วแม่ว่านหลายแล้วแม่
บ้านน้องผู้ค้าเขาบอกเคยผิดหวังนะครับ ยังไง
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องว่าสิมีหยังมามือ
ผู้บ้านผู้เมืองเฮา เออ
ตานี่สิมีหยัง หลายคือเก่า
ก่อนสิลงได้ก็
หลายคือเก่าหุ่นหุ่น
คณะกรรมการเพิ่น
หลายคือเก่าหุ่นนะบู๊ย
ทางวัดเนาะครับเนาะ ประชุม
หุ่น หลายคือเก่า
เอาปฏิการมีหนองไหนแม่สิลงแม่
หุ่นหุ่น สุดยอด
น้องเฮาหลายหลายแต่ละ
ตักสองเที่ยพุ่นแล้วนี่พ่อลุงเอ้ย
แต่ละ นี่หนองคุกคาหนองคุกโง่หนองคุกจิกตัวหนองบ่อหอหนองบ่อม่อนเด้อหนองนกหวายนะครับ
มา ตักสองเที่ยพุ่นแล้ว
ที่ยังอยู่ เออ
เบิดปะเบิดปะ
บ่เบิด
บ่เบิดเอาบ่เบิดเอาไหม
หนองเฮาพี่น้องเฮาอยู่
เต็มแล้ว
อืม
นะครับเนาะ
ขึ้น
ที่พี่บ้านได้แบบไปใช้เนาะ
เข้าว่าละบัดนี้กด
ต้องใช้ได้พี่น้องเขาเนี่ย
เขาบ่เรากด
นะ เอาเข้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 า
เขา
เข้า
เขาเขาเว้ย
เฮ้ยยังไงเนี่ยฟังหน่อยเฮ้ยไปเนี่ย
เอา เย่ เอาอีก
ถ้าเฮ้ยกับไปเฮ้ยกับไป
เอา ว่างไว้ละ
ไปห้องน้องต้องผุดทั้ง ทั้งสู้ท้องผู้ผุดเป็นไงเนาะน้องเนาะ
ดึงมาดึงมา
เออ คือว่าของนี่พ่อข้ามาเพราะว่าจะไผหรอวะ แต่ผู้ช่วยไม่ลงอยู่จังหวะสิ ข้างในจะลงป่านะครับมันก็ยังแต่ช่วงไม่เด้ แต่พวกทางไม่รอ ขึ้นฟังหน่อยเด้ ไปเต่านะ
บรรยากาศลงป่ากุดค่าบูน
เฮ้ยเช้าก็แล้วว่ามันสิหนาวคักเว้ย
เนาะ
โอ้ยตายแล้วกูหัว
ตายแล้วบ้านนี้วะ
กูมาลงกาสะดุ้งนี่
ซุปดิ บ้านกุดค่านี่จำไหนจำนั่นติ
อืม
พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้องเมืองขาวอักลัก อักลาก
ว่าเขาหน่อยว่าหลายชาวดังนี่เลย
เนาะอันนี้ถือดี ลงมาดีพุ่นนะเห็นปะเห็นปะ
ถืออยู่แต่ว่าบ่คักบัดนี้อันนี้มันน่าจะตักทีละสองทีละสามบ่
มันถือคักเนาะ
วันนี้ก็มีอย่างเบิดบักพอดินเด้อ
มองหันบ่ถือคัก มันมันมันเลิกก่อนเด้อคุณลุง
ขออยากโฆษณาจังหน่อย
บ่เพียงนี่
ติจะลงมาหรือบ่
โลอีกย่างกลางเนาะ
เพราะว่า มื้อเช้านี่คน
ติ
คนถามหาอยู่
โอ้น้ำบ่เลิก
น้ำก็เพียงนมนี่
ก็ซื้อมาจากไสบักพอดินว่าซั่น
ใส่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 
ดู
ซื้อมาจากซีเรียพุ่นแล้วว่าซั่น
ผ่านแล้วนะ
มาเด้อขออยาก
กัน
เอื้อยบ่
บักพอดินแก้ม
ไปแล้วบ่
ลกป่า
พี่อ้อย
แก้มปลาข้าวใหญ่กับมาซื้อ
ในหันหลังอยู่
ติ
เด้อ
อืม
ตัวเลียเลยบ่ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องมาเมืองมาเมือง
จากพระท่านไม่เช่นนั้นนะครับเนาะขันตัวนี้
ตื่นเต้นขึ้นยังนี่
ให้ปลาข้าว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นั่นนั่นเด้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 
นะครับเด้อกับตัวนี้
ใส่
เด้บึ้มบึ้มยิ่งเด้
เออ
มันพูดเดี๋ยวห้องไว้ใส่เดี๋ยวนี้กูเลี้ยวหาโตป่าอยู่พันเห็นอยู่
จากไม่เห็นป่า
อันนี้มันแม่นอยู่เห็นอยู่นี่
ใส่เย็น
เขาบอกให้ยกมือน้ำเขายัง เอาคุณมันเวียดนามเว้ย คุณน่ะแม่เนื้อเพิ่มอยู่นั่นน่ะ
เออ โอ้พุ่นอ่ะ
ขึ้นมวนถึงมือเหรอ
อืม
อยู่ทางพุ่นอ่ะเบ้อ
เป็นพี่น้องเขาได้ป่าแล้ว
นั่นคุณ
อุ้ยคือตัวใหญ่แถบปลายัง
ไอ้มาปลาโดเว้ย
ฮะ
ปลาโด
ปาด
คุณน่ะหางแดงอยู่ครึ่งอยู่
โอ้มันเป็นมันเป็นปลาข้าวที่
อืมปลาโดไง คุณน่ะบ่ยัง เนี่ยก็สอบกูเว้ย
ปาด เออ โอ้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  อ่ะอ่ะยกครับยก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  อืม อ่ะมาลุ้นอีกมาลุ้นตานี่อีกพี่น้อง พูดนะพูดนะ
บ่มี
ได้บัตรไปเนาะ
มีไหม
เนี่ยป้าโน่ไว้โอ้ไว้
มีกับบ่หลายแต่มันบ่โดด
แล้วมาวืดวืดเนาะ
อืม
โอ้ยปลาขาวน้อยนี่ สุดยอดเลย เด้เด้เด้ปลานางตัวนั้น ปลานางมันมาพูลุง
อืม อันนั้นได้คู่บาทอยู่
เออพูดอะว้าย เอา ตัก เบิดปะมันหนักเลย
บ่เบิดมันหนักปวดแขนก่อน
เออมันหนักเลยมันหนักเลย
บักใหญ่แล้วบ่ เดี๋ยวบ่ตองบ่ตองละ อืมมือ
เอาเอาสิจับตัก
มาแต่แม่ ฟังมาตั้งแต่ฟันไก่แม่
เออ
ก็พี่น้องให้แม่ว่า
ลงเลย
ฟังนั่นฟังนี่
เออเอาลง
ได้ผลได้ป่าบ่เนาะ ลูกเขาเฮา ลูกเขามันใช่ให้ที่ดีแก่นะครับบัตรพ้นสูงเอ้าคนไหนได้ปลาข้าวไหมครับ มาเด้อ
เบิ่ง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 ดังนั่น มันจูคนเลย
ผมมีหมองขายมากของด้วยกันนะครับเด้อ
มันจูคนมันจูคนพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกัน พุ่นได้อยู่แล้ว โอ้ยคือบ่เห็นหน้าที่ ใส่โล
ถ้ากูเห็น
มีแต่เสียงคน
โห่จังซี่ก็ใครแน่บ่คืออยู่หนองเบน อยู่หนองเบนบ่โห่ดูเว้ย
พ่อย่างป่าบ่มีพ่อเม็ดเนาะอันนี้มันบ่อึด อืม
บ่มันมันมีแต่ป่านาง
ตี
ป่านางได้คนละโลสองโลคนละสามโล
น้องเบนบ่
อืม
พูดนะพูดนะ เขาเจ้าได้ป่าใหญ่เลยเนาะอืม เออ เจ้าได้ป่าใหญ่
อืม
เออ
ไปไหน
ให้มาแล้วก็มาพี่เด้อทั้งคุณนายอพี่เด้อ
พอบ่ นี่เอาแม่สันน่ะ
เออมีเราเช้านี่แจงสมมี
ไปทางไหนล่ะบัดนี้เขา
เรา
อ่ะยกยกยกเอาเอาเอา
ทะลุไป
พอจอยเฮาคุณนายอเฮา
เบิ่งตานี่เบิ่งตานี่พี่น้อง
มีเบิดทุแนวนะครับ
มาถือบัตรนี้ที่มาถือบัตรไหน
ปัญหาพ่อพ่อคำว่าถาม
เออ
บัตรรุ่น
ผมด้วยการเฮาก็ได้ ที่กัดนี้นะครับ
เอา
เออบัตรนี้พวกเขาทาเลย
ทำนี่ละ
บ่หลายเว้ยบ่สิตักสองเทียคือหมู่เว้ย
เออ เออ
หมู่ตักสองเทียกูเทีย
หัวหน้าเจ้าไปใส่แล้วบ่ลุง
ไผ
หัวหน้าดุงเจ้าไปใส่
เอาอยู่อัน
ไปใส่
พุ่นเด้รอบละ
เจ๊
เลาะ เลาะบักงามบักยาว
เออ เอาละลง
ว่าที่ได้ปลาซิวตัวนี้อยู่นี่
เออเอา โอ้ยคนทั้งข้างก็สิได้เลยเนาะ
ได้กับกันเบิ่น
เออ คนน่ะ ปาดตะโถปวดพวกบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย
นั่นละเพิ่นบ่อยากมาตรงหลาย
เออลงป่าบ่อนี่มันคัก นั่นห่านสะดุ้งไม่ใช่ต้อยหัน ให้หมูเฮ็ด
เพิ่นได้เงินสองร้อยจอนซื่อๆ
เออ
แต่ว่าบ่ทันให้ดอก
เอาปลาเด้อเอาปลานางเด้อ
แต่ว่า หึ
ปลานางเด้อ
โห มานั่งสติเอาเงินให้คือเก่านั่นเงินของ เขาเอาให้ไว้เนาะ
เอากะ กะหาละสิซื้อแหม่ฮะ
ซื้อที่ไหนสองคนปันกันก็สิหลายคนว่า มิแต่เขาจะให้คุณเลย แต่ซื้อข้อยก็ซื้อตัวมันยังว่าอยู่
ซื้อน้ำผู้ใหม่โลติ
อืม
หาซื้อน้ำผู้ใหม่ดอก
นี่นี่นี่
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใจติ
เอาเงินขึ้นให้มันเลย เดี๋ยวกูให้
เออ
มันได้อยู่
พอจะได้ปลานาง
นั่นละซื้อไปนั่งน้ำมัน
อืม เออไม่กินไหม
เขาขายกิโลเท่าไหร่สามร้อยบ่
สามร้อยวันนี้สองร้อยห้าสิบกันได้
เฮ้ยบ่ได้หรอก
สามร้อยป่ะ
อืม
เออ
แต่อยู่ห้วยม่วง ขายสามร้อย
บ่
คันซุ่มมันสว่างว่าซื้อมันสามร้อยห้าสิบ
เต
ซื้อแมวเลยซื้อแพงกว่าดอก
โอ้ยแพงเป็นนั้นบ่ซื้อละ
สามร้อยได้อยู่ดอกเขาก็ขายสามร้อยนี่ละ
เออ เอาก็คือบ่เห็นหงอันนี้แท้หั่น
ก็เหลี่ยมตาเว้ย
เออ